คุณผู้ชมคะเช้าที่ผ่านมามีเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นต่อหน้านักเรียนมัธยมโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะอยู่ๆผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งกำลังยืนพูดอยู่ที่หน้าเสาธงชักปืนออกมาจนทำให้เด็กๆซึ่งอยู่ในระยะใกล้ต้องพากันวิ่งหนีนะคะ
ยังไม่ชัดเจนว่ามูลเหตุจูงใจของผอ.คืออะไรนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผอ.เคยถูกแจ้งความดำเนินคดีจากผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงอ้างว่าถูกผอ.ล่วงละเมิดตั้งแต่ต้นปีและขณะนี้มีคำสั่งย้ายไปช่วยราชการเพื่อสอบข้อเท็จจริงครับ
โทษกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งผอ.บอกเขาแล้วเมื่อวานว่า
เหตุการณ์นี้แหละครับที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา พูดกับนักเรียนที่หน้าเสาธงแล้วก็ปลดกระดุมเสื้อสูทชักปืนที่เอวออกมานะครับแต่มีครูเข้ามาห้ามเอาไว้นักเรียนเนี่ยแตกตื่นด้วยความตกใจก่อนที่โรงเรียนจะประกาศงดเรียนแล้วก็ให้กลับบ้านทั้งหมด หลังจากเกิดเหตุการณ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 16 มีคำสั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 16 ไว้ก่อนและตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับผอ.แล้วหลังจากผู้ปกครองเข้าแจ้งความเกี่ยวกับพฤติกรรมระหว่างผอ.กับนักเรียนหญิง
เกิดปัญหากันก็ไม่เข้าใจกันนะครับไม่เข้าใจกัน ท่านเองก็โทรปรึกษาผมเมื่อคืนนะครับเมื่อ ผมเองก็ได้ให้สติท่านแล้วแหละครับว่า ให้แก้ปัญหา ในทางที่ถูกที่ต้อง แต่ด้วยความอึดอัดคับข้องใจหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับท่านก็บอกกับผมว่า อาจจะเหมือนกับลาผม นะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็เลยบอกว่ามันทำไม่ได้นะครับในหลักศาสนาเราเนี่ยไม่อนุญาตให้ใครทำตัวเอง
พันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเทพาเปิดเผยว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้ปกครองนักเรียนหญิงคนหนึ่งเข้าแจ้งความว่าผอ.มีความสัมพันธ์กับลูกสาวจึงลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับและขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนตามขั้นตอน ขณะที่ผู้ปกครองผู้เสียหายเปิดเผยว่าเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้อำนวยการหลังจากลูกสาวเล่าให้ฟังว่ามีความสัมพันธ์กับผอ.โรงเรียนหลายครั้งในบ้านพักของผอ.ตั้งแต่ช่วงต้นปี
นี่ก็คือได้ แจ้งความไว้แล้วค่ะ
แจ้งความข้อหาอะไรครับ
ล่อลวงอนาจารนะคะ
ครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่าที่คุยกับน้องเขาน้องว่าไงบ้างฮะ
ก็เท่าที่สอบถามน้องก็มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
ผู้ปกครองเด็กระบุว่าก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกับผอ.เพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงแต่กลับปฏิเสธซึ่งสวนทางกับลูกสาวจึงเข้าแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ส่วนสภาพจิตใจของลูกสาวยอมรับว่ายังไม่ปกตินะครับจึงให้หยุดเรียนไปก่อนครับ